ว่าด้วยเรื่องงดเหล้าเข้าพรรษาครับ
เนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงเข้าพรรษา ตัวข้าพเจ้าจะขอสัญญาว่าจะลดละเลิก อบายมุขทุกสิ่งทุกอย่างโดยเฉพาะของมึนเมาที่วางอยู่ข้างหน้านี้ ข้าพเจ้าสัญญาว่าจะงดเป็นเวลาสามเดือน ด้วยใจและสัจจะที่ตั้งมั่น ทำทุกสิ่งทุกอย่าง ความจริงข้าพเจ้าก็ไม่อยากจะลดเท่าไหร่ แต่เมียข้าพเจ้าอ้อนวอน ขอให้ข้าพเจ้าอยู่ในศีลในธรรมตลอดสามเดือนนี้ ข้าพเจ้า
โทรศัพท์ดัง
เออ ฮัลโหล เนี่ยเหรอ งานวันเกิด อ๋อ บ่ไป บ่ไป งานวันเกิดอ่ะ วันเกิดไอ้อย่างเหรอ ไอ้แดงเหรอ โอ้ บ่ไป ไปบ่ได้ บ่เดี๋ยวนี้เข้าภาษา ตั้งใจว่าจึงย่างแล้ว เหล้าบ่กิน แล้วขี้เข่าอ่ะ บ่ย่างเหรอ ฮะ โอ้ เข้าภาษา คิงกินอยู่ คิงบ่ย่างเหรอ โอ้ เออ เออ คิงบ่ย่างก็เรื่องของคิงห้ามไป คิงไปเถอะ งานวันเกิดอ่ะ ห้ามไป ตั้งใจไว้แล้ว
ดีดี อธิษฐานต่อ
ด้วยสัจจะและใจที่มุ่งมั่น ด้วยสัจจะและใจที่มุ่งมั่น ข้าพเจ้าจะต้องมีจิตใจที่เข้มแข็ง และอดทนให้ครบสามเดือน
ดังอีกแล้ว
เออ ว่าไดเพื่อน ไปไหน นี่เขาไปแอลไหน อ๋อ มันมากะ มันลูกกรุงเทพมากะ แล้วที่เขาจะฉลองต้อนรับมันวันนี้ เออ ห้ามบับไป หางด หางด คิงบ่เลิกอะ บ่งด โอ้ เออ เออ คิงกินเรื่องของคิง ห้าบ่กิน
เอาเอาอธิษฐานต่อ
ข้าพเจ้าจะต้องมีสติ ด้วยกายวาจาใจ งด ไม่แตะต้องเป็นเวลาสามเดือน
ดังอีกแล้ว
ฮัลโหล ฮะ เออ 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 อ๋อ ลาบ โอ้ นี่เขาจะลาบจะซ่า โอ้ ปอปอวันนี้ห้ามไปไหนสักทีอ่ะ สามเดือนนี่ห้ามไปกิน จริงเหรอ โอ้ คิงกินอยู่ ก็คิงเขาจะได้เข้าภาษาก็ต้องงดอดเอาสามเดือนบ่ได้ นี่แฮนี่บ่กิน ลดละเลิกทุกสิ่งทุกอย่าง โอเคอีนะ
จิตใจแน่วแน่อธิษฐานต่อ
ตลอดระยะเวลาสามเดือน ต้องห่างกันสักพัก ออกพรรษาแล้วค่อยว่ากัน ด้วยจิตใจที่มุ่งมั่น และตั้งสัจจะกายวาจาใจที่เพียบพร้อม
ว้ายดังอีกแล้ว
โอ้ ฮัลโหล นี่หยัง อ๋อจัดงาน โอ้ไปบ่ได้ไปบ่ได้บ่กินบ่กินบ่ต้องมาจวนบ่ต้องจวน ที่มาย่างกะ หาย่างหยุดลดละเลิกสามเดือน เอ้ามาหยุดกะ เออ เออเออ
อย่าวอกแวกอธิษฐานต่อ
เนื่องจากว่าเพื่อนฝูงของข้าพเจ้าแต่ละคน ที่คบกันมาเป็นเพื่อนกันมา เขาบรรลุเขาไม่เลิกเขายังกินเหมือนเดิม ตัวลูกเนื่องจากว่าพิจารณาแล้วถ้าหากปีนี้ ลูกไม่กินลูกงดเข้าพรรษา ลูกก็จะเหงาไม่มีเพื่อนฝูงเพื่อนฝูงชวนมาเพื่อนฝูงชวนไปที่ไหนก็ไม่ได้ไป ฉะนั้นแล้วสิ่งที่ลูกตั้งใจ เข้าพรรษามันมีทุกๆปีเนาะ ลูกก็เลยตั้งสัจจะไว้ว่า ปีนี้หากไม่พร้อมเดี๋ยวปีหน้าค่อยตั้งใจใหม่ เนื่องจากเพื่อนฝูงแต่ละคนของข้าพเจ้าเขาไม่งดกันเขายังกินกันตามปกติ ข้าพเจ้าก็เลยจำเป็นต้องกินต่อไป เพื่อจะได้ไม่เหงาและมีเพื่อนฝูง ฉะนั้นแล้วเข้าพรรษา ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่เพราะว่าเข้าพรรษามันมีทุกปีปีนี้ไม่พร้อม
ต้องตัดสินใจละ
เออเออเออไปไปไปเดี๋ยวไปเออเออรอกำเนิดรอกำเนิดเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป เห็นไหมปีนี้ข้าพเจ้า ของดเว้นไปก่อน นะดื่มต่อตามปกติเพื่อจะได้ไม่ขาดเพื่อนขาดฝูงจะได้ไม่เหงา จะได้ไม่ซึมเศร้า
ว่าจะได
เออเออเออเดี๋ยวหาไปเดี๋ยวหาไป <laughs> ไปแน่ไปแน่คิงรอกันเนอะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมจ้า